กยศ.เข้าใจดีใจดีครับ ถ้าใครเป็นลูกหนี้แล้วสามารถปิดบัญชีได้ในคราวเดียว มีส่วนลดเงินต้นให้ 5-10% รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ 5 มีนาคม 68 ครับกยศ.เขามีมาตรการลดหย่อนหนี้ให้สำหรับคนที่สามารถปิดบัญชีได้นะครับ โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มอย่างนี้ครับ กลุ่มแรกก็คือผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างระยะเวลาปลอดหนี้ก็คือภายในระยะเวลา 2 ปี นับตั้งแต่สำเร็จการศึกษาครับ มีการลดเงินต้นให้ 10% ของต้นเงินคงเหลือสำหรับผู้กู้ยืมที่ชำระหนี้ปิดบัญชีในคราวเดียวครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนลด 5% ของเงินชำระหนี้สำหรับผู้กู้ยืมที่ชำระหนี้บางส่วน ระหว่างระยะเวลาปลอดหนี้ซึ่งได้ชำระหนี้ระหว่างวันที่ 1 มีนาคม ถึง 31 พฤษภาคม 68 โดยไม่ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ และเมื่อหมดระยะเวลามาตรการแล้วกยศ.จะนำส่วนลดที่ได้ทั้งหมดไปลดหนี้ให้กับผู้กู้ยืมนะครับ มาดูกลุ่มที่ 2 ครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้ที่กยศ.ยังไม่ฟ้องคดี จะมีการลดเงินต้นให้ 10% ของต้นเงินคงเหลือสำหรับผู้กู้ยืมที่ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้และชำระหนี้ปิดบัญชีในคราวเดียว โปรถัดมาก็คือลดต้นเงิน 7% ของต้นเงินคงเหลือสำหรับผู้กู้ยืมที่เคยผิดนัดชำระหนี้แต่ได้ชำระหนี้จนปัจจุบันอยู่ในสถานะไม่ผิดนัดชำระหนี้แล้วและชำระหนี้ปิดบัญชีในคราวเดียวโปรสุดท้ายก็คือลดต้นเงิน 5% ของต้นเงินคงเหลือและลดเบี้ยปรับ 100% สำหรับผู้กู้ยืมที่มีสถานะผิดนัดชำระหนี้และชำระหนี้ปิดบัญชีในคราวเดียว เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ไม่ว่าจะเป็นหนี้ดีไม่ว่าจะเป็นหนี้เสียมาก่อนมีการค้างชำระมาก่อนถ้าเกิดท่านสามารถปิดบัญชีได้ในคราวเดียวมีส่วนลดให้ตั้งแต่ 5-10% เลยนะครับสำหรับผู้กู้ยืมที่ประสงค์จะชำระหนี้ปิดบัญชีสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ผ่านเว็บของกยศ.นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 68 ซึ่งมาตรการลดหย่อนหนี้ไม่รวมผู้กู้ยืมในโครงการ Human Capital และไม่รวมกลุ่มผู้กู้ยืมที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับซึ่งกยศ.คาดว่ามาตรการนี้จะเป็นการจูงใจให้ผู้กู้ยืมกลับมาชำระเงินคืนกยศ.เพิ่มขึ้นมีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างครับที่เล็งว่าจะปิดบัญชีคราวเดียวได้บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ